Ghost Kitchen คืออะไรขายอาหาร Delivery แบบไม่มีหน้าร้านเป็นแบบไหนทำไมถึงเป็นที่นิยมในยุคนี้ห้ามพลาดมาดูกันนะครับวิดีโอนี้วิดีโอนี้ผมจะมาพูดคุยแล้วก็แนะนำนะครับเกี่ยวกับตัว Ghost Kitchen นะครับซึ่งก็เป็น แนวทางการขายอาหาร Delivery นะครับประเภทหนึ่งซึ่งกำลังเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็คนที่ทำงานประจำอย่างเงี้ยเบื่องานประจำแล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับทำฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยแต่ก็อยากลองทดลองดูก่อนบางครั้งอาจจะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือว่าขายแบบว่าช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าหลังเลิกงานก็ได้มาเปิดครัวต่อมาเปิดร้านต่ออย่างเงี้ยและสามารถช่วยเราสร้างรายได้ยังไงได้บ้างนะครับจากอาหาร Delivery นะครับตัว Ghost Kitchen เนี่ยก็คือที่มาของคำว่าสร้างรายได้จากครัวเนี่ยก็สามารถเราจะสามารถใช้ครัวที่บ้านนะครับหรือว่าครัวคอนโดก็ได้นะครับตามที่เราอยู่อย่างเงี้ยเราอยากจะหารายได้เสริมเนี่ยโดยการขายเนี่ยก็จะเน้นการขายผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ต่างๆนะครับโดยใช้ครัวส่วนตัวครัวเล็กๆของเราเนี่ยครับใช้ช่วงเวลาตามที่เราเปิดที่เราถนัดสะดวกก็ได้นะครับเช่นเเราหยุดงานวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอยากจะหารายได้เพิ่มเนี่ยสมมุติว่าอยากจะขายพวกขนมจีนน้ำยาปูอาหารที่มันง่ายๆประเภทจานเดียวอย่างเงี้ยเช่นข้าวผัดชนิดต่างๆอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแบบผัดกะเพราอย่างเงี้ยนะครับผ่านตัว Ghost Kitchen นะครับหรือว่าจะเรียกว่า Cloud Kitchen ก็ได้หรือว่า Home Kitchen ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้ก็ทางเมืองนอกนิยมใช้คำนี้เริ่มต้นมานะครับเราก็มาสามารถแปลงให้กับเข้ากับทางบ้านเราแล้วแต่เราจะเรียกอะไรนะครับแต่โดยหลักก็ประมาณนี้นะครับก็คือใช้ครัวบ้านครัวคอนโดเป็นที่ทำขายนะครับลักษณะการทำก็อยู่ที่ไอเดียของเรานะครับเราสามารถทำได้หมดในรูปแบบตัว ตั้งต้นเนี่ยเราก็เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับเพราะว่าเราทำจากสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราทำเป็นไม่ใช่ว่าเปิดใหญ่โตนะครับตัว Ghost Kitchen เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเริ่มต้นเล็กๆก่อนเริ่มวิธีการเริ่มต้นเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะคิดค้น Product หรือเมนูนะครับที่จะขายแล้วเราก็เลือกวัตถุดิบตั้งราคาขายนะครับแล้วก็ลองทดลองตลาดก่อนขายจริงนะครับลักษณะก็คือเช่นโอเคเราจะขายตัวขนมจีนน้ำยาปูนะครับเราก็ลองทำดูสักหม้อหนึ่งชวนคนในครอบครัวชวนแฟนชวนเพื่อนเนี่ยมาชิมกันสัก ห้า หก เจ็ด คน ชิมเทสดูน้ำยาเป็นยังไงเส้นขนมจีนเป็นยังไงเออผักสดเครื่องเคียงที่จะให้เขาเป็นยังไงราคาขายที่จะตั้งไว้เนี่ยเป็นยังไงขายผ่านแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ คิดค้น product ขึ้นมาก่อนคิดค้นเมนูขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็นำเสนอพูดคุยแจกจ่ายคุยกันใน เพื่อนฝูงก่อนนะครับ ให้เป็นที่ลงตัวก่อนกำหนดสูตรให้แน่นอนชัดเจน ตั้งราคาขายให้ชัดเจนก่อน แล้วก็เริ่มขายนะครับ สมัครแพลตฟอร์มต่างๆให้ครบ แล้วก็ค่อยเริ่มขายจริงก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับของตัว Ghost Kitchen นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปผมก็จะมาเจาะลึกลงรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวิดีโอต่อๆไป ตัวเมนูเนี่ยเราก็ต้องดูก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญหลักต้นๆเลย ว่าจะเลือกเมนูไหนสำหรับขาย แล้วก็เมนูประเภทไหนที่เหมาะสมสำหรับการทำตัว Ghost Kitchen นะครับ ก็คืออาจจะต้องไม่ยุ่งยากเกินไปไม่ซับซ้อนเกินไปไม่งั้นก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะทำแค่คนเดียวเอง เลิกงานมาแล้วก็ทำขายที่บ้านใช่ไหมครับ เปิดแอป Delivery เนี่ยสมมุติว่าเลิกงานมาสี่โมงขายถึงสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเปิดแอป Delivery เนี่ยก็ต้องวางเมนูให้มันไม่ยุ่งยากมากเกินไปนะครับ ตัวทำเลเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องคำนึงถึงก็ได้เพราะเราเป็น Ghost Kitchen แต่จริงๆเราก็ต้องประเมินความพร้อมต่างๆของครัวเราด้วยนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกการจัดวางให้สะดวกในการทำงาน นอกจากนี้ยังต้องมองหาพวก partner delivery ต่างๆนะครับ ที่ว่าเราจะใช้เจ้าไหนดีถึงจะขายดีอย่างเงี้ย ในส่วนของครัวเนี่ยก็ต้องวางให้มันเคลียร์ชัดเจน คนคนเดียวเนี่ยทำยังไง มือขวาเอื้อมถึงเตาเลย มือมือซ้ายเอื้อมถึงเครื่องปรุงเลย หันหลังเนี่ยถึงตัวตู้เย็นเลย หรือว่าใกล้ packaging เลยเป็นต้นนะครับ ก็คือคนคนเดียวเนี่ยขยับตัวให้น้อยที่สุดเนี่ยสามารถทำการขายได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยนะครับ ส่วนตัว Delivery การจัดส่งเนี่ยก็ต้องเลือกแพลตฟอร์ม Delivery ให้ดีด้วย ว่าเราเหมาะสมกับเจ้าไหน จะทดลองดูก่อนทุกเจ้าเลย แล้วค่อยตัดลดลงมาก็แล้วแต่ หรือจะเริ่มต้นจากเจ้าดังๆ ที่โปรโมชั่นดีๆ ก็แล้วแต่เราซึ่งต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ packaging การขายต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็ต้องดูให้เหมาะสมกับร้านเราด้วย เราขายราคาแบบระดับล่าง ระดับกลาง ระดับบน ทุกอย่างมันเป็น position หมด ต้องวางแผนให้ดีใช่ไหมครับ ก็ต้องคำนึงถึงทุกอย่างนะครับ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เมนูแบบไหนที่เหมาะสมสำหรับการทำ Ghost Kitchen นะครับ ก็ตัว Ghost Kitchen เนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ก็เน้นเป็นหลักที่เมนูทานง่าย ทานอิ่มได้ในเซตเดียว เช่นพวกข้าวกล่องนะครับ อาหารจานเดียว เครื่องดื่มขนมหวานเป็นต้น เบเกอรี่ก็ได้ พวก noodle พวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็หลักๆการทำประมาณนี้ เราอาจจะเลือกดูจากร้านดังๆก็ได้ แล้วก็ดูตามความสามารถที่เรามีอย่างเงี้ย เราก็นำไปทำอาจจะเริ่มต้นไม่ต้องเยอะก็ได้ยุคนี้ ยุคนี้เขาก็ไม่ได้ทำเยอะบางร้านขายแค่กะเพราอย่างเดียวกะเพราพริกแห้งกะเพราหมูสับกะเพราไก่กะเพราทะเลกะเพราเนื้อน่องลายกะเพราผัดกับหน่อไม้ กะเพราผัดกับผักอะไรอย่างเงี้ยมันมี detail มีรายละเอียดเยอะมากกะเพราบวกไข่ดาวกับกะเพราบวกไข่ยางมะตูมกะเพราบวกไข่เจียวเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ แค่เมนูกะเพราเมนูเดียวเนี่ยก็ขายได้หลากหลายมากแล้วนะครับอาหารจานเดียวก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับสะดวกรวดเร็วขายได้หลายช่องทางนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงมากเกินไปทำได้หลากหลายรูปแบบตัว อาหารก็แพ็กเกจก็สามารถใช้ได้ทั้งกล่องโฟมกล่องกระดาษกล่องพลาสติกอยู่ที่เราวาง position เป็นแบบไหนบางร้านยังเป็นแบบเออเป็นกระดาษเขาเรียกใบตองเทียมนะครับที่ใช้ห่อข้าวมันไก่ก็ยังมีผมก็เคยพบเห็นก็อยู่ที่ว่าเราวางแผนจะวางตัวร้านเราตัว Ghost Kitchen ของเราเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็อยู่ที่กำลังของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างเริ่มต้นก่อนนะครับว่าแบบไหนเหมาะสมที่ว่าเราจะขายไม่ว่าจะเป็นจานเดียวข้าวเครื่องดื่มก็น่าสนใจครับถ้าเราทำเครื่องดื่มก็ได้ขายกาแฟขายชา อื่นๆตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้หมดครับทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราถนัดและเรามีทรัพยากรอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวนะครับเบเกอรี่ก็ได้ขนมหวานต่างๆก็ได้จะเน้นแบบซื้อมาขายไปหรือซื้อมาบางส่วนแล้วมาประกอบเพิ่มทำซอสราด เช่นเอ่อซื้อตัวครัวซองแบบ frozen มาตัวเล็กๆแล้วมาทำเป็นตัวคอฟเฟิลใส่ท็อปปิ้งต่างๆก็ดูน่าสนใจดีนะครับในยุคนี้ก็อยู่ที่เรานะครับวางแผนตัวห้าเมนูขายดีนะครับของทาง ไลน์ แมน ซึ่งผมเช็คมาดูนะครับก็จะมีพวกข้าวผัดต่างๆนะครับข้าวไข่เจียวเมนูยำลาบน้ำตกต่างๆนะครับข้าวคลุกกะปิเป็นต้นนะครับก็ดูแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆทั้งนั้นนะครับแบบไม่ยากมากเกินไปเราก็นำมาประยุกต์ได้นะครับอันนี้ผมก็ไปเอาข้อมูลตัวอาจจะของปีที่ผ่านๆมานะครับก็ดูเป็น guideline นะครับ เช่นเออเราอยากจะขายอะไรอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ถูกสั่งเยอะที่สุดนะครับในของทาง ไลน์ แมน นะครับแอปอื่นก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็นกาแฟชาโกโก้ตำปูปลาร้าคอหมูย่างข้าวมันไก่ลาบหมูหมูปิ้งหมูสามชั้นตัวหมูสามชั้นอาจจะเป็นทอดก็ได้ทอดน้ำปลาเป็นย่างแล้วแต่ไอเดียปลาท่องโกตำปลาก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวขาหมูข้าวผัดหมูก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเป็นต้นนะครับ เช่นเออเราทำคอหมูย่างอร่อยนะเออเป็นข้าวคอหมูย่างก็ได้ทำน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มทำผักเครื่องเคียงเพิ่มนิดหน่อยก็ขายได้แล้วสำหรับตัว Ghost Kitchen เราทำจากบ้านทำจากคอนโดอย่างนี้นะครับหรือว่า ข้าวผัดพวกเมนูข้าวผัดต่างๆก็ดูน่าสนใจ ทำขายได้แล้วก็ไม่ยากมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนู guideline นะครับ ที่ถูกสั่งมากตามช่วงเวลาช่วงเช้าก็แน่นอนจะเป็นพวกกาแฟหมูปิ้งปาท่องโก๋ชาโกโก้นะครับโจ๊กต้มเลือดหมูไข่ลวกต่างๆนะครับก็ลองดูว่าเรามีทักษะทำไหวไหมหรือว่าเราต้องศึกษาเพิ่มเติมไปซื้อคอร์สออนไลน์สอนทำอาหารต่างๆเพิ่มเติมไหมที่เขามีสอนกันก็ หลากหลายมากมายนะครับแล้วก็ดูตัวอย่างดูพวก เมนูที่เขาขายดีเนี่ยเขาสรุปมาให้ประจำปีเนี่ยเราก็มาดูวิเคราะห์ ลาบหมูเออน่าสนใจนะเราทำอร่อยเหมือนกันนะตัวลาบหมูเป็นข้าวราดหมูข้าวไก่แซ่บข้าวน้ำตกหมูอะไรก็แล้วแต่เรา วางแผนได้ข้าวผัดได้ ข้าวคลุกกะปิข้าวไข่เจียวก็ยังได้ข้าวหมูข้าวกะเพราก็ยังได้อยู่ที่ตัวเรานะครับวางแผน หรือว่าเออเรามองดูแล้วเออช่วงค่ำเนี่ยคนชอบสั่งแบบนี้แซ่บๆเราเลิกงานมาแล้วเนี่ยสี่โมงเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเออมาเปิดขายเป็นพวก ยำก็ได้ข้าวต้มก็ได้ก็ดูน่าสนใจดีเช่นกันนะครับคนชอบดื่มแซ่บๆบางทีขายพ่วงเครื่องดื่มไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสร้างรายได้ให้เราสำหรับตัว Ghost Kitchen ใน เวลาที่เราเลิกงานแล้วมาทำหารายได้เสริมวันละ ห้าหก ชั่วโมงเพิ่มเติมได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Ghost Kitchen อี พี แรกนะครับผมจะทำไว้สัก สองถึงสาม อี พี นะครับลงรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับก็ดูอาจจะตอบโจทย์สำหรับยุคนี้ที่คนต้องการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับรายได้เสริมจากร้านขนาดเล็กๆทำจากที่บ้านทดลองก่อนนะครับทำจากคอนโดเริ่มต้นก่อนแล้วก็ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยความสะดวกสบายการเติบโตของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็ย่นระยะให้เราได้นะครับก็ท้ายสุดนะครับผมขออนุญาตฝากตัวคอร์สสอนสดนะครับสอนเกี่ยวกับการจัดการเมนูอาหารสอนคิดต้นทุนวางระบบอุปกรณ์บุฟเฟ่เมนูต้นทุนต่างๆนะครับสามารถนำไปสร้างธุรกิจอาหารได้เลยนะครับจากประสบการณ์ของผมก็สอนสองวันนะครับสอนอยู่ที่แถวเสรีไทยสี่สิบสามนะครับสองวันพร้อมแจกเอกสารสำหรับเปิดร้านอาหารแล้วก็ checklist นะครับต่างๆสำหรับระบบครัวนะครับอีกสามสิบรายการแล้วก็ปรึกษาฟรีต่อเนื่องอีกหนึ่งปีเลยนะครับสำหรับใครอยากเปิดร้านอาหารทำธุรกิจแบบจริงจังก็มาเรียนกันได้นะครับสองวันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นโปรเหมานะครับคอร์สสอนทำอาหารออนไลน์นะครับมีซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวนะครับขายแล้วกว่า สี่หมื่น ชิ้นนะครับสำหรับสูตรนี้ทำทานทำขายออนไลน์ทำเป็น signature สำหรับร้านอาหารเราก็ได้นะครับก็แล้วแต่ใครสนใจนะครับแล้วก็สอนแต่งหน้าด้วยครัวซองยี่สิบแบบนะครับสอนทำคุกกี้สิบรสชาตินะครับสอนทำเค้กกล้วยหอมวีแกนนะครับสอนทำอเมริกันโดนัทนะครับสิบเอ็ดแบบนะครับได้ห้าคอร์สเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสุดคุ้มเลยนะครับโปรนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์เชฟแดนก็ทักเข้ามาพูดคุยก่อนก็ได้นะครับหรือว่าสั่งซื้อก็ได้ผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ